สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับเมย์อีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องเมย์เบสคาร์ออโต้นะคะ วันนี้เมย์มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งมาแนะนำนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีที่ดูแลง่าย แล้วก็เป็นสีที่ดูสวยมากๆเลยนะคะ Isuzu Mu X นะคะ เครื่อง 3.0 ค่ะ คันนี้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อเป็นตัว Ultimate นะคะ ปี 2021 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,100,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถออปชั่นภายในเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกับเมย์ต่อในคลิปได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ตัวบอดี้รถจะเป็นสีเทานะคะ สีเทาเข้มนั่นเองนะคะ กระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดกับรังผึ้งสีดำนะคะ ไฟหน้าค่ะเป็นเลนแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมเลน LED เพิ่มความสว่างให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกก็เป็นเลน LED เช่นกันนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้นะคะคันนี้นะคะ เป็นเซ็นเซอร์ข้างหน้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ ข้างหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะ ตรงกระจังค่ะ ในส่วนของล้อนะคะจะเป็นล้อเดิมนะคะของ Isuzu เลยนะคะ เป็นล้ออลลอยเดิมนะคะยางแม็กขอบ 20 ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ เลย เป็นยางของมิชลินนะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตรงกระจกนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตรงหูกระจกทั้งสองข้างเลยนะคะ ในส่วนของมือจับเปิดนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะ กุญแจเป็น smart key เรียบร้อยแล้วนะคะ ยืนใกล้ๆตัวรถสามารถกดปลดล็อกเปิดล็อกรถโดยอัตโนมัติได้เลยนะคะ และคันนี้นะคะยังมีสัญญาณเตือนมุมอับให้อีกด้วยนะคะ ตรงหูกระจกทั้งสองข้างนั่นเองนะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในรถกันบ้างนะคะ ว่าลูกค้าจะได้เป็นอะไรไปบ้างนะคะ ในส่วนของรถนะคะจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเบาะภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานสีน้ำตาลอย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตรงแผงประตูนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยหนังตัวสีเดียวกับเบาะเลยนะคะ แล้วก็ตรง กระจกนะคะจะเป็นออโต้ให้1บานนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกมาให้ปุ่มพับเก็บกระจกอัตโนมัติมีมาให้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะคะ พวงมาลัยค่ะเป็น multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ มีแอร์แบ็กบนพวงมาลัยนะคะ รับสายวางสายนะคะ มาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ เป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะ ปุ่มนะคะเป็น push start เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้หน้าจอค่ะเป็น touch screen นะคะ ระบบแอร์นะคะเป็นออโต้นะคะเป็น duo แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ระบบเกียร์อัตโนมัติค่ะ มีกันลื่นกันไถลกันสะบัดหรือว่ามีโหมดต่างๆให้นะคะ ปุ่มจอดรถค่ะเป็น ออโต้นะคะให้เรียบร้อยเลยนะคะ คอนโซลนะคะ ผู้โดยสารด้านข้างนะคะ จะเป็นสี สีดำนะคะ ตัดด้วยสีทองสวยๆอย่างลงตัวเลยนะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นคันนี้เป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสวยห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูโซนข้างหลังกันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารข้างหลังนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตรงกลางค่ะจะมีสายชาร์จ USB ให้นะคะ 2 จุด แล้วก็ปลั๊กชาร์จไฟบ้านนะคะ ให้เรียบร้อย มีแอร์ราวนะคะ ส่งต่อความเย็นนะคะ ให้กับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บนเพดานนะคะ ก็สะอาดสะอาดอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ ยางนะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้ได้ไปทั้ง4เส้นเลยนะคะ เป็นของมิชลินนะคะ สีดูแลง่ายมากๆนะคะ ในส่วนของไฟท้ายเป็นเลนแบบ LED นะคะ ไฟเบรกแยกกับไฟเลี้ยวนะคะ มีเซ็นเซอร์ข้างหลังให้กล้องถอยมีมาให้ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะคะสำหรับ ตัวรุ่นนี้นะคะ ส่วนฝาท้ายค่ะออกแบบมาในระบบฝาท้ายไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะเบาะแถวที่ 3 นะคะ สามารถพับเก็บนะคะ เพื่อวางสัมภาระเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะ เป็นรถครอบครัวที่กว้างขวางมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ดูแลง่ายมากๆเลยนะคะเมย์ว่าสีนี้สวยมากๆเลยนะคะ ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายแล้วก็ เป็นสีที่เก่ายากด้วยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยจะเปิดเปื้อนหรือว่าเป็นสีที่ดูแลง่าย ๆ นั่นเองนะคะ สีเทาเข้มนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดแล้วนะคะ ที่ดูหรือว่าสนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมเมย์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0803232539 นะคะ หรือช่องทางที่เมย์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคา 1,100,000 บาทนะคะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการครบวงจรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คันนี้ฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะ หากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามช่องทางที่เมย์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ แอดไลน์มาสอบถามกับเมย์ได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้เมย์ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ